มาครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาจับปลานะครับ ที่บ่อเสี่ยนุนะครับ ก่อนอื่นก็เอาผักตบขึ้นก่อน ผักตบหลายแฮงนะครับ ดู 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 ดอกผักตบสวยมาก ดูดิ ผมจะลงลุยขี้ตมแล้ว ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไม่เป็นไร ดูดิ ขี้ตมลึกบ่ บ่แม่นกล้องหล่นลงขี้ตมก็ซวยไป เบิ่งปลาไปเล่นๆ อยู่ครับ เดี๋ยวต้องเอาผักตบขึ้นก่อน เอ้ย ไหน
ครึ่งเข่ง
ดู ดู ครึ่งเข่งนะครับ เอ้ย มันเละ มันเละ เสี่ยนุก็ติดขานะครับ จมบวก เห็นว่าเนี่ย ครึ่งเข่งแล้วครับ ปลาค่อใหญ่หลายตัวอยู่ เหลืออีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องหิ้วกันสองคนเอาขึ้นไป เหลืออีกประมาณหนึ่งรถดัม
นี่รูปลาไหล
ฮูอีก ฮูเอียนครับผม นี่ฮูเอียนจ่าพงว่า เอาหิ้วสองคน บ่มีน้ำล้างซ้ำในรถน่ะ เอาไปเวลาอันนี้กะแล่นเอาไปเก็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันสิตาย แต่บ่ทันฮ้อนดอก เดี๋ยวผมจะเอาผักตบขึ้นก่อน อุ้ย เละ ดินเละ ผักตบหลายแฮงครับ บ่มีปลาซิวดอก มีปลาสลิดแม่ใหญ่แล้วก็ไอ้ปลาดุกหลาย เบิ่ง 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 จมเข่าเลย ผักตบ ผักตบ มีแต่ปลาเด้ มีแต่ปลาเด้นี่ งูปลาบ่มีดอก มีอยู่ นี่ก็แล่นเจือกกินเลย นี่ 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 ปลา ปลา ปลากระเสกน้ำก็มีนะครับ โอ้ โอ้ ปลาหลาย เอาขี้ตม สูดๆ แล่นลุละลุละลุละ หลายคักโพดดอกปลา นี่ นี่ เพื่อขาเพื่อแข้งเต็มอยู่ ต้องสูบน้ำขึ้นอีกนะครับ ต้องสูบน้ำขึ้นอีกบัด อู้ ดอกไหม ดอกผักตบงามงาม ปลา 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 มันเลนมันเยอะไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเด้อ ขาติด ขาติด ต้องเอาผักตบขึ้นให้หมดก่อนครับ น้ำยังเยอะ ไม่งั้นจับปลาไม่ได้นะครับผม ดุดดัด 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 ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน ขออนุญาตจับปลาก่อน ปูนเขาเอาปลาไปเทพ่วงแต่มา